สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ ยายทิพย์ก็ มาจากไปธุระพาลูกไปโรงเรียน ไปโรงเรียนใหม่ปฐมนิเทศนักเรียน ยายทิพย์ก็เลยหิวข้าวยายทิพย์ก็มานึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวยายทิพย์ก็ซื้ออั่น ยายทิพย์ก็ดังเตาฟืนพร้อม ยายทิพย์ก็ซื้ออึ่งมาพี่น้อง อึ่งตัวน้อยน้อย บ่อึ่งตัวบ่ใหญ่คือบ้านคือนั่นนี่ ยายทิพย์ซื้ออึ่งมา ยายทิพย์อยากกินต้มอึ่ง มี มีสารพัดอึ่งพี่น้องอึ่งบัก อึ่งบักแดงน้อย อึ่งบักแดงน้อยกับอึ่งยาง ตัวน้อยน้อยอึ่งเพิ่นก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง อึ่งบักแดงน้อย ยายทิพย์สิต้มนี่เห็นบ่ ปีนี้อึ่งอึดพี่น้องเอ้ยตะเก่านี่ว่าแต่ฝนตกมานี่เลาะข้างหัวเฮียนยายทิพย์นี่ ฮ้องแตกโคบโคบอยู่ ปีนี้มาบ่อือสร้างอึดอึ่งแต่บ่มีอึ่งอยู่ตลาดก็บ่มีบ่ค่อยมีขาย นี่พอเห็นยายทิพย์อยากยายทิพย์ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวยายทิพย์นึ่งข้าวสุกแล้วยายทิพย์ต้มแล้วยายทิพย์จั่งสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ หม้อก็เดือดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ อึ่งบักแดงหน่อย บ่รู้ว่ามันสิไข่หรือบ่ไข่พี่น้องเอ้ย ยายทิพย์สิต้มเอาน้ำข้าวมันออกซะกันยายทิพย์ก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่ ยายทิพย์เปลี่ยนน้ำใหม่ก่อนจ้าเดี๋ยวจั่งเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิ หั่นตะไคร้ก่อนพี่น้อง มืดมืดบ้านยายทิพย์ ข่าอ่อน ยายทิพย์สิหั่นเอาข่าอ่อน อันนี้มันยายทิพย์ก็สิเอาต้มกินกับแจ่ว ที่เหลือยายทิพย์ต้มกินกับแจ่ว ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด ใส่ข่า มียายทิพย์สิต้มใส่ใบผักติ้วบ้านยายทิพย์บ่มียอดบักขามพี่น้อง ใบผักติ้ว ยายทิพย์สิลวกข่าพี่น้อง ลวกข่าอ่อนกินกับแจ่ว กับต้มอึ่ง ม้วนลงไปเลย ต้มข่าพี่น้อง ยายทิพย์ก็เตรียม ผักอีตู่แล้วพี่น้อง กับใบผักติ้ว ยายทิพย์บ่มีใบบักขามยายทิพย์ก็เลยสิใส่ใบผักติ้ว ข่าตะไคร้ยายทิพย์ก็เตรียมไว้แล้วล้างไว้แล้ว ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อกันเฮา หม้อกระพกดวงดวงแล้ว เดี๋ยวต้มมันเปียๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเปียๆซะก่อน เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง ต้มอึ่งยายทิพย์ ต้มส้มอึ่งพี่น้องเอ้ย หอม ต้มเปียๆเลย เห็นบ่พี่น้อง ซีมซีม โอ้โห แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันยายทิพย์ เสร็จแล้วพี่น้อง เห็นหงบ่น้อ นี่ เห็นบ่ ต้มส้มอึ่งยายทิพย์ อันนี้แก้วแมงดา อันนี้ลวกนอกค่าพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของเบลอเลย นอน มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำยายทิพย์ โอ้ย ยายทิพย์ต้มย่างเปียเลยพี่น้องเอ้ย เขียวบ่ดี ต้มเปียๆเลย นะ อันนี้คือเปรี้ยวแมงดา แก้วแมงดา กินกับต้มข่า กับต้มอึ่ง เนาะพี่น้อง มามาแซ่บๆน้ำยายทิพย์มา